สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตาจะพามากินกั้งนะคะ ทุกคน ไม่ใช่กุ้งนะ เป็นกั้งแบบนี้นะคะ ตัวกั้งนะคะ ทุกคนเนาะ ตัวกั้งค่ะ กั้งหลายตัวนี่ค่ะ กั้ง มากินกับพี่ตานะคะ ทุกคนนะ พี่ตาก็จะขอกินข้าวหน่อยเนาะ เพราะว่าอันนี้มันได้กินแต่นี่อย่างเดียวทุกคน สามีก็ du tar bara din vatten inte för mig เนาะ
Vad vill du dricka för något?
มันมีชะปานะ vet du, du kan ta till mig.
Vem?
มีชะปาอีก้านะ vet du
Jaha.
Det har böcker.
Kan ta.
Kan ta allihopa kan man den. อ้าว ดูดเอาน้ำเค็มออกก่อนพี่น้อง พี่ตาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด กินยากหน่อยนะทุกคนนะ กั้งเนาะ มันไม่ได้มีเนื้ออะไรนะทุกคน เนื้อมันมีแค่นิดเดียว ก้ามมันใหญ่ เนื้อมันนิดเดียว เดี๋ยวเขาจะกินปีละครั้ง ถึงเวลากินนะ Augusti เนาะ เดือนหน้าเนาะ Augusti คิดว่านะ กินกั้งนะ โทษที เสียงดังหน่อย การกินกั้งจะเสียงดังนะทุกคน เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันเยอะ มันมีไข่ตรงหัวมัน บางทีก็เป็นขี้กับไข่ เราต้องตรวจดูให้ดีนะ มันกั้ง มัน Thank you. คือขนมปังกระเทียมพี่น้อง อร่อย ลมแรงแอปเปิลเราร่วงนั่นเหรอ เปลือกมันแข็งพี่น้อง ไม่เหมือนกุ้ง กินยาก เหมือนเรากินปู นี่เป็นไข่ มันนะทุกคน มันกับกระเพาะอึ มีแง่ม แต่เราไม่ต้องกินก้างมัน ไม่ต้องกินอันนั้นมันทุกคน ก้างมันแค่ ขนมปังกรอบมากเลย อบนานไปหน่อยหนึ่ง อร่อย ใช้เวลานะแกะกั้งเนี่ยเนื้อมันมีแค่นิดเดียวทุกคน คิดว่าที่ไทยก็มีขาย อร่อยไหม แต่ไม่อร่อย แต่มันฟินตอนแกะ ใช้เวลา น่าจะมีปลาหมึก ดูดกินน้ำเค็มมันทุกคน น้ำเกลือ มันโตไม่ใหญ่ อันนั้นไข่มันถึงไม่เยอะ มันปูอ่ะ มันอ่ะ มันนิดเดียว สามีได้ดื่ม เดี๋ยวพี่ตาได้ไม่ได้ดื่ม ช่วงระหว่างกินยา กินยาเจ็บเข่า แซ่บโนพี่น้อง มันไม่เข้ากันนะ อย่าอยากกิน สามีชอบนางซดใหญ่เหรอ มันจะมอนาเราแม่ตาแดงขัง
Augusti.
เดือนนี้เหรอ เดือนมอน่ะ เดือนนี้ค่ะพี่น้องกินกั้ง เทศกาลกินกั้ง สมัยก่อน จะนัดกันนะไปกินบ้านเพื่อนกันนะ แต่ตอนนี้ต่างคนต่างมีอายุแล้วก็อยู่ใครอยู่มัน ไม่ได้ไปมาหาสู่กันเท่าไหร่น้อยมากนะ เบาๆสิ น่าเกลียดเลยซิม มาเอะทำไม ผัวนี่ต้องสอนมารยาทสังคม ตอนอายุ 80 ต้องสอนอีก 15 ปี 65 70 15 ปีถึงจะรู้ ก็จะเข้าสังคมได้ ก่อนจะเข้าสังคมก็เข้าโรงจำปาก่อนประมาณนั้นทุกคน อยู่ไปอยู่มานางชินกล้องแล้วก็นางก็จะเออก็เออ จะตดก็ตดประมาณเนี้ยทุกคน บางทีพี่ตาเปิดลำโพงไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะ นางอยู่ข้างนอก รู้จัก ตดใส่ก็มี แล้วกิน จะกินทีเดียวไม่ได้ เพราะมันเป็นถุงกระเพาะมันเนาะ กระเพาะอึมันนะทุกคน กินกั้งลำบากนะทุกคน ลำบากมากเลย สกปรก มันกระเด็นกระดอ แต่เนื้อมันอยู่แค่นี้เองพี่น้อง อยู่ตรงหางมันนี่เองอ่ะ มันจะมีอะไรอ่ะ โหมันอันเบ้อเริ่มเทิ่มเลย โหมันกับก้ามมัน มันเนื้อนิดเดียว ขายแพงด้วยนะทุกคน กล่องหลายร้อยอยู่เนาะ เนี่ย มีแค่เนี้ย พี่น้องเจ้าขา คลิปกินกั้งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ